ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ
สนับสนุนโดยฟองดูชีสเซ็ตชุดปิ้งย่างและฟองดูชีสสไตล์เกาหลีที่ซูกิชิไอศครีม Paddle Pop Twister หมุนหน่อยอร่อยแน่แค่ สิบ บาท
ถ้าป๋าโต้งเลือกไอเดียของใคร คนที่ไม่ได้ถูกเลือก ก็ลาออกไป
ได้ มา รับคำท้าไว้ นี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย กูไปรับคำท้ามันทำไม แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้มัน เฮ้ย
ทำไมคุณทำแบบเนี้ย
อืม โหหงุดหงิดอะไรอีกอะ
ก็วันนี้หนูดูรายการคุณอะคุณอะเอาเรื่องที่หนูเขียนอะไปแต่งใหม่หมดเลย
เขาไม่ได้เรียกแต่งใหม่เขาเรียกว่าทำให้มันสละสลวยปรับนิดนึง บางวันนะฮะมีพิเศษพาไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งด้วย
นิดนึง นี่คุณ คุณบอกว่าคุณเนี่ยพาหนูไปซื้อเสื้อผ้า พาหนูไปเที่ยว แต่คุณน่ะไม่ทำอะไรสักอย่าง
จะเอาอะไรกันอีกนี่ก็อยู่ฟรีกินฟรีนอนสบายแอร์เย็นฉ่ำพอเพียงอะรู้จักเปล่า
หนูไม่รู้ คนหลอกลวง
อีกคนโลภยุคนี้นะครับ ใครๆก็อยากจะเป็นศิลปินนักร้องกันทั้งนั้น ความต้องการมีมากแต่ว่าช่องทางในการแสดงออกนี้ มีนิดเดียว มีอยู่แต่ในเฉพาะโลกของทีวี ยังไม่เคยมีใครจับมันลงไปยัดในคลื่นวิทยุมาก่อน ลองคิดดูสิครับ ถ้าคลื่นของเรา เก้าสิบเก้าจุดเก้า จับมันลงมาฟ้าบ วัยรุ่นที่เป็นฐานกำลังของเรานี่จะฮือฮาขนาดไหน ผมสรุปเลยนะครับว่านี่ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่บริษัทของเรา จะเป็นผู้ให้กำเนิดการประกวดร้องเพลงทางวิทยุเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
เอ่อโทษนะครับ แต่ผมกลับมองว่าไอรายการประกวดร้องเพลงอะไรพวกนี้มันโหลแล้วครับป๋า คือมันมีเยอะจนล้นประเทศไปหมดแล้วครับ ผมว่ายุคนี้ เราต้องเล่นกับโซเชียล เฮ้ยเขาดิน
ผมชื่อเขาใหญ่
นั่นแหละคล้ายๆกันนั่นแหละเปิด present ผมขอเสนอ รายการประกวดคลิปครับ เราจะให้คนฟังทางบ้านนะครับส่งคลิปเข้ามา จากนั้นเราจะจับมาเจอกันแบบตัวต่อตัวเลยครับ ให้คนเข้ามาดูเข้ามาโหวตและเราจะใช้สื่อดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบครับป๋าสามร้อยหกสิบองศา ซึ่งผมเชื่อว่าเราจะสามารถ spin ให้รายการนี้เนี่ยดังแบบทะลุล้านวิวได้ภายในเวลาไม่นานครับผมรับประกัน
แล้วไงครับแล้ว แล้วมันจะไปดูทางไหนครับ
พี่เคนเมื่อกี้ไม่ได้ฟังอะครับก็ดูทางแฟนเพจของคลื่นเราไงฮะ
เอาแล้วถ้าคนเขาไม่ได้ดูทางนั้นเขาฟังวิทยุอยู่บ้านเฉยๆเขาจะสนุกยังไงครับป๋า
เดี๋ยวนี้ใครๆก็มีแฟนเพจมี Facebook กันหมดแล้วครับยังไงยังไงก็น่าจะดีกว่ารายการประกวดร้องเพลงเฉยๆนะครับป๋า
โอ้แล้วประกวดคลิปนี้ใหม่ตายละไอ้สองคนนี้เอามาช่วยคิดได้แค่นี้เหรอฮะ
ยุคนี้มันยุคโซเชียลครับเราตื่นมาเราก็ดูคลิปแล้วครับป๋าจริงไหมฮะ
ถ้าทำแล้วไม่สนุกอย่าทำเลยครับจริงๆเสียเวลาเปลืองเวลาสถานีฮะ
โอเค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 พอพอพอไม่ต้องเถียงกัน ผมชอบทั้งสองไอเดียว่ะ
คือ แต่ป๋าต้องเลือกนะครับจะได้รู้เลยว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ครับ ผมตัดสินใจแล้ว เอาทั้งสองไอเดียมารวมกัน
เอาอ้าวแล้วโอ้แล้วมันยังไงแล้ว
เราก็จัดประกวดร้องเพลงในรายการวิทยุอย่างที่พี่เคนว่า แต่ว่าเราก็ถ่ายทอดสดผ่านเว็บของสถานีแข่งกันเป็นคู่คู่แบบที่ ซี เค ว่า
โหเอาเอาไอเดียมารวมกันอย่างนี้แล้ว เราจะให้ใครเป็นฝ่ายผลิตนะครับ
อ๋อก็ก็ต้องทีมผมนี่ครับป๋าเพราะว่าผมเป็นคนคิดรูปแบบของการประกบคู่นะครับอันนี้สำคัญนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วไอไอไอเดียเรื่องการเอาคนมาประกวดกันในวิทยุใครใครใครคิดใครคิด
โอเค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  ก็ในเมื่อเอาไอเดียของทั้งสองทีมมารวมกัน ก็ช่วยกันทำทั้งสองทีมเท่านั้นเองจบ
ช่วยอธิบายรายการนี้หน่อยค่ะ
อ๋อรายการ Radio Idol เนี่ยนะครับเป็นรายการประกวดร้องเพลงทางวิทยุนะฮะซึ่งเป็นไอเดียของผมซึ่งคิดในหัวมานานแล้วนะครับ
ส่วนใครที่อยากเห็นหน้านักร้องนะครับเราก็จะมีการไลฟ์สดผ่านทางเว็บไซต์ของทางสถานีด้วยครับซึ่งอันนี้ไอเดียผมเองครับผม
อ่าแล้วมีวิธีคัดเลือกผู้สมัครยังไงบ้างครับ
อ๋อเราจะให้คนทางบ้านนะครับส่งคลิปการร้องเพลงเข้ามาแล้วก็ทีมงานของเราครับจะคัดเลือกคนที่น่าสนใจแปดคนครับเข้าสู่การแข่งขันครับ
ได้ยินมาว่ารายการนี้จะมีการแบ่งทีมด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งแปดนะครับเลือกเลยครับจะอยู่ทีมของผมหรือว่า
ทีมพี่เคนนะครับซึ่งมีประสบการณ์เหนือกว่าในที่จะผลักดันนะฮะน้องๆเหล่านั้นให้ไปถึงฝั่งฝันกันเลยทีเดียวครับผม
แบบนี้ก็แข่งขันกันน่าดูเลยสิคะ
อยู่วงการนี้มันก็ต้องแข่งขันแหละครับ ใครอ่อนแอต้องแพ้ไป
คนที่แกร่งกว่าเท่านั้นนะฮะที่จะได้ยืนระยะอยู่ในวงการยาวนานเหมือนอย่างพี่นี่นะฮะก็ไว้เป็นบทเรียนให้รุ่นน้องที่มันคิดว่าจะขึ้นมาทาบรัศมีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไม่ทราบว่ารายการนี้จะเริ่มเมื่อไหร่คะ
อ๋อก็เสาร์หน้าเลยนะเสาร์หน้ารอบคัดเลือกยังไงก็ช่วยฝากประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะ
พี่เคน
อ้าวซังกุงโอ้วันนี้จะมาแฉใครหรือน้อง
พี่เคนก็พูดไปแหมข่าวบันเทิงเนี่ยซังคุงก็รับทำนะฮะเห็นว่ารายการนี้น่าสนใจนะซังคุงก็เลยไปขอพี่ๆเขามาทำข่าวรายการนี้
อ๋อโอ้นี่ปลื้มแล้วเนี่ยที่รู้ว่า นักข่าวระดับซังกุงนี่สนใจรายการเล็กๆแบบนี้ด้วย
จะว่าไปรายการประเภทแข่งขันเล็กๆแบบนี้เนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่าจะมีเรื่องราวผู้แข่งขันแซ่บๆนะอย่างเช่นผู้แข่งขันที่เคยทำไม่ดีเอาไว้แล้วก็ผู้แข่งขันที่ชอบปกปิดเรื่องราวในอดีต อย่างเงี้ยสังคุงชอบจะได้ขุดคุย
เพราะน่าเสียดายเนาะที่รายการนี้มันไม่มีอะไรเฉาๆอย่างที่ว่าเลยเพราะว่าทุกคนที่มาร่วมรายการเนี่ยก็มีแต่เรื่องที่แบบใสๆคนใสๆโดยเฉพาะเจ้าของรายการเนี่ยต้องบอกเลยว่าคลีนมากอ่าเหมือนกับสำลีอนามัยเลยทีเดียว <laughs> เออพี่ขอตัวไปสัมภาษณ์ต่อเนาะเออใครจะสัมภาษณ์พี่ต่อไหมเออสัมภาษณ์ไหมจ๊ะ ฝากช่วยดูดีๆหน่อยนะ อย่าให้มีบาดแผลให้เขามาแฉได้ รู้จักไว้สังกุงอ่ะ
อืมแต่เฮียไม่ต้องห่วงครับผม เช็คประวัติคร่าวๆแล้วอ่ะ ค่อนข้างจะคลีนเหมือนกันนะฮะ
เฮ้ย แล้วไอ้ที่เข้ารอบมาแปดคนนี่มี โดนๆบ้างไหม
เขาก็ร้องเพลงเพราะทุกคนนะเฮีย
ไม่ได้หมายถึงเสียงแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่ะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่ะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ มา
อืมนี่มันรายการประกวดร้องเพลงเนาะไม่ใช่รายการนางงามป่ะพี่โหต้องมาแบบโน้มใหญ่
เสียงอย่างเดียวไม่พอแล้วจะอะไรมันต้องมีนะมีนู่นนี่นั่นบ้างให้แบบเรียกเรตติ้งนะป่ะ
แต่จริงๆที่ผมดูมันก็คล้ายๆกันแหละเฮียมันก็มีอ่ะที่มันแบบงานดีๆเนื้อละเอียดละเอียดอ่ะ คือถ้าอยากได้แบบเนี้ยเฮียก็ต้องไปโน้มน้าวเขามาอยู่ทีมเฮียเองอ่ะ
เออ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  แล้วมึงว่าไง เอ้า เป็นอะไรของมันเนี่ย
ผมว่าอาการเดิมเฮีย มันคงจะช็อกผงชูรสอ่ะ แต่เดี๋ยวก็หาย
ส
นับสนุนโดยฟองดูชีสเซ็ตชุดปิ้งย่างและฟองดูชีสสไตล์เกาหลีที่ซูกิชิ Samsung Galaxy เอส เจ็ด เปียกยังไงก็สนุกได้ต่อ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Radio Idol
แจ่มตามสเปคเฮียขาวสวยอึมน่ารัก
ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ